สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการความจริงวันนี้เป็นรายการความจริงประจำวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2551 นะครับ เวลานี้มี หมายกำหนดเสด็จงานพระราชพิธี อย่างเป็นทางการ ออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะได้ทราบกัน สักหน่อย เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีภานุเกิดลาภผลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้รับผิดชอบงานจราจร ได้ออกมาแถลงข่าว ถึงหมายกำหนดการ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน รายละเอียดนี่ต้องรบกวนคุณจตุพรช่วยเล่าให้ฟังนิดเถอะนะครับว่า หมายกำหนดการเส้นทางพระราชดำเนินนั้น ไปยังไงมายังไง
โดยทุกขบวนเสด็จจะไม่ใช้ถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินนอกคือบริเวณที่พันธมิตรนะครับได้ปิดอยู่นะครับเป็นระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมา วันที่ 14 พฤศจิกายนเสด็จเวลา 17.30 น.วันที่ 15 พฤศจิกายนมี2ขบวนเวลา 7 นาฬิกาและ 16.30 น.วันที่ 16 พฤศจิกายนเวลา 8.00 น.วันที่ 17 พฤศจิกายนเวลา 16.30 น.วันที่ 18 เวลา 10.30 น.และวันที่ 19 เวลา 16.30 น.พระบรมโอรสาธิราชเสด็จวัดราชบพิตรก่อน จากนั้นเวลา 17.00 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จวัดราชบพิตร ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์ที่จะเข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถรอเฝ้าได้ตลอดเส้นทางตั้งแต่ถนนราชดำเนินกลาง ราชดำเนินในและโดยรอบสนามหลวงตามที่กำหนดให้ประชาชนเฝ้าได้ สำนักพระราชวัง กำหนดเส้นทางเสด็จพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ สมเด็จพระพี่นาง เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณท้องสนามหลวง โดยใช้เส้นทางเสด็จจากสวนจิตรลดา ไปยังถนนพระราม 5ถนนอยุธยาถนนศรีอยุธยา ถนนสวรรคโลก ถนนหลานหลวงจุดนี้แหละครับที่เปลี่ยนจากถนนราชดำเนินนอกมาเป็นถนนหลานหลวง ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินในสนามหลวงทรงประกอบพิธีเสร็จเสด็จกลับเส้นทางเดิมพี่น้องประชาชนสามารถจะเฝ้ารับเสด็จได้ตามเส้นทางที่ผ่านตั้งแต่ถนนราชดำเนินกลางราชดำเนินในและท้องสนามหลวงซึ่งจะเว้นพื้นที่ราชดำเนินนอกบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่พันธมิตรได้ปิดเอาไว้เนี่ยนะ
นี่ก็เป็นอันว่าชัดเจนนะครับเพราะว่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับผิดชอบในเรื่องการจราจรเป็นผู้แถลงเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน การแถลงนี้ก็เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จจะได้สะดวกตรงไหนจะเฝ้ารับเสด็จตรงไหนก็จะได้ทราบล่วงหน้า และเป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีการเสด็จพระราชดำเนินผ่านเส้นทาง ที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตั้งเวทีปราศัย อยู่บนถนน ราชดำเนินตรงบริเวณสะพานมัฆวานเรียกว่าถนนราชดำเนินนอกเป็นอันแน่นอนชัดเจนแล้วนะครับไม่มีเส้นทางพระราชดำเนิน
นอก
ผ่านทางนั้น
ครับแต่แล้วแต่คุณวิระครับวันนี้แกนนำพันธมิตรนะครับก็ได้มีการประชุมกัน เรื่อง การเปิดถนนราชดำเนินนอกนะครับซึ่งสุดท้ายก็ได้มีมติอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับว่าให้รื้อสิ่งกีดขวาง ออกจากถนนราชดำเนินนอกออกทั้ง10ช่องการจราจรนะครับ และ สิ่งของที่กีดขวางทางเดินเท้าทั้งหมดโดยจะไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้นในระหว่างวันที่14พฤศจิกายนถึงวันที่5ธันวาคม โดยให้เริ่มทำการรื้อสิ่งกีดขวางทั้งหมดทันทีภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นนะฮะ
การแถลงกา
หมายถึงว่าตอนนี้เริ่มรื้อแล้วนะฮะ
รของพันธมิตรนี่ก็ออกมาก็คงจะเพราะเหตุว่า โดนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่มีความจงรักภักดี บ่นเอาโดยวิธีใดก็ไม่ทราบละ แต่รวมความว่าการประชุมกันแล้วตัดสินใจที่จะรื้อสิ่งกีดขวางเพื่อเปิดถนนราชดำเนินเต็มที่นั้นสายไปเสียแล้ว คือทางตำรวจจราจรและสำนักพระราชวังซึ่งเขาได้ประสานงานกันมาตั้งแต่เดิม ที่ได้ขอร้องว่าถ้าจะถอนก็ต้องถอนออกไปก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย7 วัน เพราะเขาจะต้องจัดการกับพื้นที่ คือจะต้องปรับ ผิวจราจรจัดทำภูมิทัศน์ให้มันสวยงามสอดคล้องกับบริเวณอื่นๆนั้นเป็นอันว่าไม่สามารถจะทำได้
ภูมิทัศน์
และเมื่อหมายกำหนดการอย่างเป็นทางการออกมาชัดเจนเช่นนี้แล้วก็เส้นทางพระราชดำเนินก็จะเป็นไปตามหมายกำหนดการที่ทางตำรวจได้แถลง รวมความว่าความดึงดื้อถือดี ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่กระทำกันในคราวนี้ ก็ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในบรรดาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง63ล้านคน คือได้เห็นประจักษ์กันเสียทีว่า คนที่ขึ้นมาเวทีแล้วก็ประกาศ ถวายความจงรักภักดีสละชีพ ต่างๆนานาสุดแล้วแต่จะเสกสรรปั้นแต่งขึ้นนั้นในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาได้ให้ ได้เทิดพระเกียรติไว้เพียงใดแค่ไหนก็ประจักษ์จากงานครั้งนี้นะครับซึ่งก็เห็นกันอย่างชัดเจน แต่แน่ละว่าเมื่อประชาชนคนไทยทั้ง63ล้านคนรวมพลังใจกัน ก็ไม่มีใครที่จะทัดทานได้ ไม่มีใครสามารถจะทัดทานความรู้สึกของพี่น้องประชาชนได้ งานพระราชพิธีสำคัญนี้เป็นงานพระราชพิธีสำคัญ ที่เรียกว่า คนไทยทั้งประเทศมีจิตใจจดจ่ออยู่ เพราะฉะนั้นความประสงค์หรือความปรารถนาของคนไทยที่อยากจะเห็น ขบวนเสด็จพระราชดำเนินนั้นต้องเสด็จพระราชดำเนินผ่านถนนราชดำเนินโดยตลอดนั้นก็กดดัน
ครับ
แกนนำพันธมิตรถึงแม้จะดื้อด้านยังไงก็ในที่สุดก็ต้องถอยไป แต่ว่าการถอยไปก็สาย
คือไม่ได้มีความหมายเลยนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้ยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่า
ไม่มีประโยชน์นะฮะ
ถ้าพันธมิตร ประสงค์จะเปิดถนนราชดำเนินนอกเนี่ยต้องเปิดก่อน7 วันเพื่อที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เตรียมการ แต่ปรากฏว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แกนนำพันธมิตร จะอ้างเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก นะครับโดยไม่ได้สนใจว่าขบวนเสด็จจะมีความปลอดภัยหรือไม่ ก่อนหน้านี้พลตรีจำลองศรีเมืองรวมกระทั่งแกนนำพันธมิตรบอกว่าเปิดเส้นทางจราจรได้แต่ขอ ช่องด้านซ้ายสุดนะครับบริเวณรั้วติดทำเนียบรัฐบาลเขาก็จะวาง ล้อรถยนต์นะครับลวดหนามวางไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าจะเสด็จเส้นทางนี้ ก็จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าไม่สามารถจะเข้าไปตรวจได้เลยว่า
ไม่ปลอดภัย
หลังฉากนะครับของล้อรถยนต์เก่าลวดหนามนั้นจะมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจึงหลีกเลี่ยงเส้นทางไปยังถนนหลานหลวงเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับที่พันธมิตรได้มีการประชุมและมีมติเป็นมติแบบจนตรอกและไม่มีความหมาย
มีอะไร ไม่มีประโยชน์
และไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะยกพื้นที่ถนนราชดำเนินนอกให้กลายเป็นเส้นทางเสด็จเมื่อวานนี้คุณวีระได้อ่านคำปฏิญาณตนของแม่ทัพนายกองนะครับที่ปฏิญาณตนในการปกป้องราชบัลลังก์ มีนายทหารบางคนก็คุยกับผมเหมือนกันว่าเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน มีความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดเหมือนกันว่ามันมีกลุ่มคนที่พูดว่าตัวเองจงรักภักดีแต่ท้ายที่สุดเมื่อเลือกความปลอดภัยของตัวเองกับความปลอดภัยของราชวงศ์กับความปลอดภัยของพระเจ้าแผ่นดินนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเลือกความปลอดภัยของตัวเองไม่สนใจความปลอดภัยของพระเจ้าแผ่นดินผมจึงบอกว่าการมีมติในวันนี้เป็นมติที่เต็มไปด้วยมายาและจอมปลอมที่สุดเป็นมติของความจนตรอกและก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เตรียมการไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับ
คือถ้าเป็นคนอื่นพูด ผมก็ไม่รู้สึกระคายใจเท่าไหร่
ครับ
คุณก่อแก้วคุณจตุพร
ครับ
แต่ว่าคนที่ออกมาแถลงเนี่ยคือพลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่งเป็นคนที่เป็นทหาร จบโรงเรียนนายร้อยจปร
นิดเดียวครับเป
ก็เป็นทหารผู้ใหญ่พอสมควร
็ นนายร้อยเพียงไม่กี่คนเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รับพระราชทานกระบี่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เอาละนั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าการที่มียศถึงพลตรีก็ต้องถือว่าเป็นนายทหารผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
แล้วก็ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ได้ชื่อว่ามีชื่อเสียงกึกก้องกองทัพไทยอยู่พอสมควรนะครับรุ่นของพลตรีจำลองศรีเมือง แล้วก็เป็นรุ่นที่ ก็ได้ชื่อว่ามิได้ย่อหย่อนไปกว่ารุ่นใดๆในด้านของการแสดงความจงรักภักดี แต่ว่าคนที่ออกมาแถลงเหตุผลในการที่ไม่ยอมเปิดถนนให้เต็มที่ทั้ง10